กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัยผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสัปดาห์ที่แปดนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเรามีคิวไปเยือน นกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับที่สนาม ดี เอ Max Stadium นะครับ วันที่แปดตุลาคมนะครับวันอาทิตย์ ตามเวลาประเทศไทยนะฮะสองทุ่มตรงนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาด โดยการออกไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับใน นัดเจอกับไบรตันนะครับสถานการณ์ล่าสุดของไบรตันนั้นฟอร์มช่วงหลัง drop ลงไปนะครับห้าเกมหลังสุดนี่แพ้ไปถึงสามนะครับโดย ในพรีเมียร์ลีกนั้นแพ้ขาดลอยให้กับแอสตันวิลล่าไปถึง หกหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย บอลรู้สึกว่าบอลมันจะเสียทรงไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับโรเบโต ดาชาบี้นะครับ เกมรับค่อนข้างจะเป็นห่วงนะครับแพ้จากห้าเกม ขออภัยแพ้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดนะครับส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็กลับมาคว้าชัยชนะได้ในศึกยูโรปาลีก ในนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอุนอุนเซงซิรัวไป สองศูนย์ นะครับ หลังจากที่แพ้กับสเปอร์ สองหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับหลังจากเจอดราม่าในเรื่องของ วี เอ อาร์ แล้วก็ผู้ตัดสินนะครับ โดยผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับ ผู้ตัดสินในสนามก็คือแอนโทนีเทเลอร์นะครับส่วนผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ ก็คือคริสคาวานาร์นะครับ ส่วน ตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มห้ามลืมนะวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม ต่อมาเรามาอัปเดตเรื่องตารางคะแนนก่อนนะครับ ตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไปเจ็ดนัดมีอยู่สิบแปดแต้มนะครับยังไม่ อ่า ขออภัยนะครับ แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับล่าสุดก็แพ้ให้กับวูฟแฮมตันนะครับส่วนรองจากฝูงเป็นตอตแนมฮอตสเปอร์นะครับ แข่งไปเจ็ดนัดมีอยู่สิบเจ็ดแต้มนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับอาร์เซนอลอันดับที่สามนะครับแข่งไปเจ็ดนัดมีสิบเจ็ดแต้มเท่ากันกับสเปอร์นะฮะก็ยังไม่แพ้ใคร ซึ่งเป็นสองทีมที่ยังไม่แพ้ใครในลีกนะครับส่วนลิเวอร์พูลของเราอันดับที่สี่นะฮะแข่งไปเจ็ดนัดมีสิบหกคะแนนนะครับล่าสุดก็เพิ่งแพ้สเปอร์แบบ มีดราม่าให้ได้พูดถึงกันเกือบทั้งสัปดาห์เลยนะฮะส่วนไบรตันเองครับอยู่อันดับที่หกนะฮะท่านผู้ชมก็ แข่งไปเจ็ดนัดมีสิบห้าแต้มนะครับแพ้ไปสองนัดแล้วนะฮะ ส่วนแมนยูนะฮะตอนนี้โอ้โห ร่วงเลยนะครับอยู่อันดับที่สิบแข่งไปเจ็ดนัดมีเก้าแต้มนะครับส่วนท้ายตารางนะครับ เบอร์ลี่นะครับอันดับที่สิบแปดแข่งไปเจ็ดนัดมีแค่สี่แต้มนะครับอันดับที่สิบเก้าปอนมัดนะครับแข่งไปเจ็ดนัดยังไม่ชนะใครเลยนะฮะมีสามแต้มนะครับและอันดับสุดท้ายเลยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไปเจ็ดนัดมีแต้มเดียวนะครับก็เสมอกับเอเวอร์ตัน สองสอง นะครับ มีแต้มเดียวเท่านั้นสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นจริงๆนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ต่อมาเรามาดูสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดของไบรตันและลิเวอร์พูลนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า เราค่อนข้างแพ้ทางนะฮะโดยห้านัดหลังสุดนะครับแบ่งเป็นเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็มีศึกเอฟเอคัพไบรตันเอาชนะเราไปได้ สองหนึ่ง นะครับมิโตมะยิงอย่างสวยนะครับช่วงท้ายนะครับแล้วก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกเราก็บุกไปเยือนก็แพ้ไปถึง สามศูนย์ นะครับ เตะกันที่แอนฟิลด์เนี่ยเราก็เกือบแพ้นะนะฮะเสมอกัน สามสาม นะครับ ส่วนฤดูกาลรองลงไปปี สองพันเอ็ด ถึง สองพันสอง นะครับเราบุกไปชนะได้ สองศูนย์ นะครับแล้วก็เล่นที่แอนฟิลด์เสมอกับไบรตัน สองสอง นะครับและฤดูกาลรองลงไปปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ไบรตันบุกมาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับนี่คือสถิติ เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับไบรตันดีกว่านะฮะ ต่อมาเรามาดูสภาพความพร้อม ก่อนเกมนะครับ เรามาดูฝั่งเจ้าบ้านนะครับกุนซือโรเบโตดาชาบี้นะครับนักเตะที่ไม่พร้อมลงเล่นนะครับ อ่าก็จะมี ทางฝั่งของ อ่ามีถึงห้าคนนะครับก็มีอ่าจูลิโอเอนซิโซนะครับแนวรุก แล้วก็จะมีอ่าจาคุสมูเดอร์นะครับ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นเปอร์วิสเอสตูปิยานนะครับบาดเจ็บ แล้วก็มีท่านรองเจมมินเนอร์นะครับที่ย้ายไปอยู่กับไบรตันก็บาดเจ็บนะครับอีกคนหนึ่งก็คืออดัมลาลาน่านะครับ อดีตนักเตะลิเวอร์พูลสองคนนะครับบาดเจ็บ ห้าคนนะครับที่กล่าวไปนะครับ อ่าทีมนิวเขาบอกว่าไบรตันนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บถึงห้าคนนะครับในการต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับ Welcome of Liverpool นะครับส่วนทางด้านของ ทาริกแลมตีนะครับ คาดการณ์กันว่าน่าจะลงเล่น ในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้าย แทนของเอสตูปิยานไปเลยนะครับเพราะเอสตูปิยานนั้นบาดเจ็บนะครับ แลมตีนะครับพร้อมลงเล่นนะครับ นี่คือสภาพทีมนะครับของโรเบโตดาชาบี้นะครับ ส่วนนักเตะที่เป็นตัวเด็ดก็คือ อูริโอเอนซิโซนั้นคือบาดเจ็บหนักครับที่หัวเข่านะครับแล้วก็ ยาคุสมูเดอร์นะครับ แล้วก็เอสตูปิยานนะครับตัวหลักนะฮะที่กล่าวมานะครับไม่พร้อมลงเล่น ต่อมาเรามาดูลิเวอร์พูลนะครับของพวกเรา ความพร้อมนะฮะนักเตะที่บาดเจ็บก็มีติโก้อาคันตาร่า โคดี้กาโปนะครับเควินเคลเฮอร์นะครับแล้วก็สเตฟานบาสเซติกนะครับบาดเจ็บอีกแล้วนะครับ ซึ่งไม่มีแน่นอนสี่คนนะครับส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็ดิโก้โจต้านะครับเคอร์ติสโจนนี่โดนสามนัดโจต้านี้โดนนัดเดียวนะครับ อันนี้คือใบแดงโดยตรงนะฮะเคอร์ติสโจนส่วนโจต้าอ่าสองเหลืองเป็นหนึ่งแดงนะฮะ ทีมนิว ลิเวอร์พูลนะครับที่ได้กล่าวไปนะครับ เคอร์ติสโจนโจต้าไม่พร้อมแน่นอนติดโทษแบนนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเจอกับสเปอร์ โคดี้กโปนั้นบาดเจ็บในเกมที่แพ้ให้กับสเปอร์ สองหนึ่ง นะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะกลับมาจากหลังเบรกทีมชาติส่วนติเอโกอาคันตาร่าเควินเคโลเฮอร์และสเตฟานบาสติกก็ไม่น่าจะพร้อมนะครับ ส่วนไรอันกราเฟนแบร์กที่ทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับในนัดชนะ เซงกิรัวจากทีมเบลเยียมไป สองศูนย์ นะครับ จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับคาดการจะลงแทนตำแหน่งของเคอร์ติสโจนเลยนะฮะอ่าฟอร์โจนเนี่ยเขาบอกนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราแฟนๆก็คงจะรอลุ้นว่าอยากเห็นสามกองกลางลงเล่นพร้อมกันนะครับแม็กอลิสเตอร์นะครับโดมินิกสบอสไลน์แล้วก็ไรอันสกาเฟนแบกนะครับมีโอกาสนะครับในนัดเจอไบรตันนะจ๊ะ นี่คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะฮะต่อมาเรามาดู สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามแล้วก็ line up นะฮะของทั้งสองทีมนะครับ โดยเริ่มต้นเจ้าบ้านนะครับกุนซือโรเบโตดาชาบี้นะครับจะมาภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นทางด้านของ เฟบรูเกนนะครับ กองหลังสี่คนซ้ายสุดเลยก็จะเป็นทาริกแลมตีนะครับเซนเตอร์ใช้ลูอิสดังนะครับจับคู่กับอดัมเวฟสเตอร์นะครับดังจับคู่กับเวฟสเตอร์ขวาสุดก็จะเป็นทางด้านของโจเอลบ๊อบแมนนะครับ ส่วนกองกลางตัวรับใช้ยืนสองคนจับคู่กันก็เป็นบิลลี่กิลมอร์นะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็น บัตการกอสนะครับ นักเตะ ชาวเยอรมันนะครับทีมชาติเยอรมันนะครับเคยก้าวไปติดทีมชาติเยอรมันส่วนแนวรุกนะครับน่ากลัวจริงๆก็จะมี มิโตมะนะครับคารุโอมิโตมะ ยืนปีกซ้ายนะครับตรงกลางก็จะเป็นเดนนี่วิลเบกนะครับ ส่วนขวาสุดก็จะเป็นชอรี่มาร์กนะครับปีกทั้งสองข้างนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ส่วนหน้าเป้าทิ้งไปเลยครับกำลังร้อนแรงจริงๆก็คืออีวานเฟอร์กูสันนะฮะ ดาวรุ่งนะฮะขึ้นติดทีมชุดใหญ่นะครับ แนวรุกค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับโดยเฉพาะ คารุโอมิโตมะนะครับนี่คือ line up ของไบรตัน ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ ต่อมาเรามาดูลิเวอร์พูลนะครับบอสเจเกนคล็อปของเรานะฮะ จะมาภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม เช่นเคยนะครับแต่ที่แน่ๆจะมีเปลี่ยนแน่นอนนะครับ อ่า line up ลิเวอร์พูลนะครับตัวจริงประกอบไปด้วยอลิสันเบเกอร์นะครับส่วนกองหลังสี่คนเนี่ย ทั้งสื่อให้โจโกเมสลงก่อนนะครับทางฟูลแบ็กขวา คือโชว์ฟอร์มได้ดีนะนะครับ นัดเจอกับสเปอร์เล่นดีนะครับฉะนั้นต้องดูด้วยว่า เทนนั้นพร้อมแล้วนะครับก็ได้ลงเล่นในนัดเจอกับ เซนกิลัวมาแล้วนะครับได้ลงมานะครับฉะนั้นตรงนี้ต้องซื้อใจนะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ก็ฟอร์มโกเมสก็ดีนะครับเทนก็ ฟิตแล้ว อันนี้เป็น ต้องซื้อใจบอสอย่างเดียวแล้วนะครับว่าจะใครจะลงเล่นแต่สื่อเขายกให้โจโกเมสนะครับทางด้านขวานะฮะส่วนเซนเตอร์นะครับ สื่อให้มาติปจับคู่กับฟันไดนะครับนัดที่เจอกับสเปอร์นั้น สองคนเล่นดีนะครับแต่มาพลาดช่วงท้ายก็คือมาติปไปสกัดเข้าประตูตัวเอง อ่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่เก้าสิบบวกห้านะครับนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนซ้ายสุดก็จะกลับลงมาเป็นตัวจริงนะครับนั่นก็คือเอลลี่โรเบอร์สันโดยนัดที่แล้วเป็นคอสตัสเซมิกัสที่ลงเล่น ตัวจริงนะครับเพราะพักโรโบไว้มาใส่แมตช์เจอไบรตันเต็มๆนะฮะ ขณะที่แผงกองกลางนะครับโอ้อยากเห็นเหลือเกินท่านผู้ชม อยากเห็นมากๆนะครับ ประกอบไปด้วยด้านขวาโดมินิกโซบอสไลนะครับตรงกลางก็จะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีนัดที่แล้วนะครับไรอันสกาเฟนแบกนะครับ มีแต่คนบอกโอ้ยเล่นดีนะครับ อ่ามันมันไปฟังหลาย หลายคอมเมนต์เลยนะบางคนบอกเล่นสไตล์คล้ายคลึงจินี่ไวดุมอ่าบวกกับปอบ็อกบานะครับคือมีการคลึงมีการ หลอก skill หลอกเนี่ยคล้ายๆปอบ็อกบาบวกไวนัดุมนะครับอันนี้ผมไปไปดูคอมเมนต์มาจากแฟนบอลนะครับ ก็ได้เป็นโอกาสแล้วนะครับการเคิร์ติโจนตรงกลางนะครับไดอันกาเฟนแบกนะครับเราจะได้เห็นกันนะครับนัดเจอกับไบรตันนะครับค่อนข้างแน่นะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย นัดที่แล้วเนี่ยบอสเก็บไว้ลงเล่นถึงประมาณเจ็ดสิบห้านาทีเนาะประมาณนี้แหละแล้วก็เปลี่ยนออกน่าจะเอามาลงเล่นนัดนี้แหละนะฮะ ส่วนแนวรุกสามคนนะครับน่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทางด้านขวาตรงกลาง โคดี้กาโปเจ็บก็จะเป็น โอกาสของดาวินนูเยสนะครับส่วนซ้ายสุดแน่นอนจะเป็นลุยดีอาร์ตนะครับเพราะโชต้าไม่มีนะครับ อ่า ส่วนตัวสำรองก็ยังมีเบนโดสนะครับนักเตะดาวรุ่งที่คอยสอดแทรกได้นะครับนี่คือ line up ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับคาดการณ์นะ ต่อมาเรามาดูบทวิเคราะห์คู่นี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมของ WhoScored นะครับ อ่าเขาให้ลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง นะครับตอนนี้เรทราคาลิเวอร์พูลเหลื่อมล้ำนิดนึงนะฮะ ลิเวอร์พูล win เนี่ยจ่าย สองจุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งสอง นี่จ่ายถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ ชนะ ด้วยสกอร์สองลูกขึ้นเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดสามสาม นะครับบ่งบอกว่าลิเวอร์พูลเหลื่อมนิดๆนะฮะ อ่ะ WhoScored บอกว่า ทางฝั่งของไบรตันนะครับ เสมอกับมาร์เซมา สองสอง นะครับหลังจากที่โดนมาร์เซเนี่ยนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับที่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ฮึดตีเสมอได้สำเร็จนะครับ ก็เลยอ่า เก็บแต้มมาได้นะครับในฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ อ่า เขาก็บอกว่าห้านัดมาเนี่ยนะครับ แพ้ถึงสามนัดแล้วนะครับสำหรับไบรตันนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเองนะครับ แพ้กับท็อตแนมสเปอร์นะครับอย่างน่ากังขา นะฮะ ซึ่งก็ เป็นดราม่ากัน เป็นสัปดาห์เลยนะครับหลังจากนั้นก็มาชนะกลางสัปดาห์ ชนะแซงกิลัวนะครับ สองศูนย์ ก็เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะครับรูปทรงรูปแบบการเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เป๋ไปไหนนะฮะ ส่วนทางฝั่งไบรตันเองเนี่ย หลังจากที่ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสั่งสอนลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับ แต่มาปีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลหมายมั่นปั้นมือเหลือเกินที่จะมาแก้มือนะครับและ ทีมจากที่แพ้ชุดก่อนๆเนี่ยไม่ใช่ชุดนี้นะฮะเปลี่ยนไปเยอะเลยลิเวอร์พูลนะครับ เขาก็เลยคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะ มีโอกาสบุกมาเก็บสามแต้มที่ เอ แม็กซ์ Stadium ได้นะครับโดยการคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะชนะ สองหนึ่ง นะครับ จาก full score นะครับ อ่าอันนี้ทางสื่อนะต่อมาเรามาดูฝั่งของแอดมินกันหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมก็ร่วมกันวิเคราะห์ได้นะครับและทายผลมาเลยว่าคู่นี้จะออกมาเป็นยังไงนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราจะใช้แท็กติกใดจะเล่นรูปแบบไหนนะฮะ อ่ะเรามาฟังของแอดมินกันหน่อย นะครับ สองทีมนี้นะฮะก็มีเกมกลางสัปดาห์ให้ลงเล่นกันนะครับเหมือนกันเลยลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ ไบรตันบุกไปเสมอโอลิมปิกมาเซย์ สองสอง นะครับ ก็เรียกได้ว่า มีการ rotation กันนะครับ ลิเวอร์พูลนั้น rotation เยอะกว่านะครับเกมนี้น่าจะ เป็นกำไรให้กับท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมคิดว่าเป็นทีมที่มีเกมรุก ค่อนข้างที่จะจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับขออย่างเดียวอ่ะไอ้กรรมการเนี่ยมึงตัดสินให้มันถูกต้องหน่อยมันตัดสินให้โปร่งใสหน่อยไม่เหมือนคู่ของสเปอร์กับลิเวอร์พูลนะครับ ต้องบอกแฟนๆไว้ก่อนว่าเกมนัดลิเวอร์พูลเจอสเปอร์แม่ง คือมันเสีย มันเสียความเป็นธรรมชาติของฟุตบอลอ่ะคือเกมแม่งเราอยากจะดูเกม มันๆลุกใส่กันน่ะแต่กรรมการมันอย่างเหี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เสน่ห์ของฟุตบอลหายไปนะครับเพราะลิเวอร์พูลโดนใบแดงแถมยังไม่ได้ประตูอีกเกมมันก็เลยหายกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลต้องมาอดเพื่อ เอาหนึ่งแต้มแล้วเสน่ห์ของการเล่นเกมรุกทั้งสองทีม มันก็เลยไม่ได้เห็นไงนัดนั้นนะครับแม่งกรรมการอย่างเหี้ยทำลายแบบ ทำลายเกมคือเราอยากจะดูบอล entertain มันๆน่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบแล้วไม่ได้เห็นนะฮะท่านผู้ชมเกมนั้นนี้ มันก็คล้ายๆกันกับสเปอร์แหละเพราะว่าทางฝั่งของไบรตันก็เป็นทีมที่เกมรุกน่ากลัวนะครับเปิดเกมรุกใส่แน่นอนกรรมการก็ ขอหน่อยแล้วกันตัดสินให้มันโปร่งใสหน่อยแล้วกันนะฮะ โดยรูปแบบเกมผมคาดกันว่าน่าจะเปิดแลกกันด้วยสไตล์การเล่นนะครับที่ต่างฝ่ายเนี่ยต่างพร้อมเปิดเกมรุกใส่กันเลยนะฮะ แล้วก็ไบรตันเองเป็นทีมที่คล้ายๆลิเวอร์พูลนะนะครับเป็นทีมที่เล่น pressing ดีนะครับ counter pressing ดีแล้วก็ เป็นทีมที่ครองบอลนะครับเกมรุกดุดันไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลยนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยฟอร์ม drop ลงไปนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยคาดเดาได้ยากว่าเกมนี้มันใครจะ ได้สามแต้มไปนะครับแต่ดูจาก โอกาสฉาบฉวยเนี่ยหรือว่า แท็กติกแล้วก็เรื่องของความเหนียวแน่น หรือแม้แต่กระทั่ง ช็อตเล็กๆน้อยๆเนี่ย ลิเวอร์พูลบอสเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเก็บหมดทุกรายละเอียดเลยนะครับสังเกตดูมาหลายนัดแล้วนะครับ ดูฟอร์มหลังๆดีกว่าไบรตันนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้สเปอร์มาแบบ น่ากระทืบกรรมการก็ตามนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมองนะฮะว่าสมาธิแล้วก็เกมรุกลิเวอร์พูลยังยังคงมี ความอันตรายทุกระเบียบนิ้วเลยนะครับโดยเฉพาะ เหลือบมองไปดูกองกลางนะครับแพรวๆกันทั้งนั้นนะฮะโซบอสไล อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กราเฟนแบกนะครับฉะนั้นเกมนี้ผม มองดูและเชื่อนะครับว่า สติของไบรตันนั่นนั่นน่าจะหลุดได้นะครับก็คือเจอการ pressing หนักๆใส่ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ เรื่องทีเด็ดทีขาดตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะ เป็นทีมที่มีเกมรุกหลากหลายมากนะครับส่วนไบรตันหลังๆมาเริ่มไม่ค่อยเหนียวละนะครับโดนวิลล่ายิงไปถึงหกเม็ดนะครับ แล้วก็นัดที่แล้วก็เสียสองลูกให้กับมาร์เซยนะครับ แต่เกมรุกเนี่ยเชื่อใจได้นะครับมิตโตมะนะครับชอรี่มาร์ซ้ายขวาเนี่ยมันน่ากลัวนะครับและกองหน้าเวลเบกหรือแม้แต่กระทั่งเฟอร์กูสันเนี่ยก็มีความอันตรายนะครับฉะนั้นเกมนี้ผม คิดนะครับว่าบอสคงจะกำชับในเรื่องของการเสียลูกแรกเนี่ยอย่าให้เสียลูกแรกนะครับเดี๋ยวรูปเกมมันจะเสีย คือเหนียวแน่นไว้ก่อนแล้วอาศัยการเล่น โต้กลับเร็วนะครับ ปั๊บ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 เนี่ยถึงหน้าประตูแล้วยิงโป้งเดียวจอดนะครับ ฉะนั้นนั้นฉะนั้นนะครับนัดนี้ผมมองว่าถ้าลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนเนี่ยไบรตันเละเลยนะฮะอ่าสำหรับผมนะฮะ คือการโต้กลับลิเวอร์พูลแสดงเห็นแล้วนัดเจอกับสเปอร์เนี่ยแม้เหลือสิบคนแม่งโต้กลับแต่ละทีน่ากลัวชิบหาย ขนาดเหลือเก้าคนยังโต้กลับน่ากลัวนะฮะ อยากจะบอกเลยนะครับว่าซ้ายขวาตอนนี้นะดีอาร์ตกับซาร่าเนี่ย มัน มัน balance กันมากซาร่าเนี่ยไม่ได้เห็นแก่ตัว มากนักเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่บี้ตะบันจะยิงเองอย่างเดียวเลยแต่มาฤดูกาลนี้เป็นเหมือนตัว support จ่ายให้เพื่อนยิงนะครับจ่ายให้รุ่นน้องยิงนะครับส่วนหลุยส์ดีอาร์ตกระชากลักเลยเนี่ยเห็นทีไรเนี่ยโอ้โหบอลอยู่กับเท้าเนี่ยได้ลุ้นตลอดเลยนะครับฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้นะฮะ ไบรตันหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับประกอบกับลิเวอร์พูลเนี่ย ทุกนัดเนี่ยยิงได้ทุกนัดนะครับแล้วเฉลี่ยแต่ละนัดยิงเกือบสามลูกตลอดเลยสังเกตดูนะครับความลุก เกมลุกมันไหลลื่นนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับผมว่าลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้เนี่ย ก็ยังคงน่ากลัวอยู่นะครับแล้วก็ก่อนจะพักเบรกทีมชาติก็คือนัดนี้คงจะใส่เต็มที่เลยนะครับบอสเจอร์เก้นคล็อปผมคิดว่าลิเวอร์พูลของพวกเราก็มีโอกาสที่จะบุกมาเก็บสามแต้มได้นะครับแต่จะเป็นลักษณะบอลมันแน่นอนบอล entertain นะครับบอลเปิดเกมรุกใส่กันนะฮะผมมองว่าลิเวอร์พูลของพวกเราบุกมาชนะไบรตันได้นะครับอ่ะผมให้สกอร์ สองศูนย์ แล้วกันนะครับส่วนวูสกอร์ให้อ่าลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง นะครับตามสื่อต่างๆคริสตันหรือว่าแม้แต่กูรูต่างๆก็ยังคงคิดว่าลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะไบรตันได้นะครับซึ่งผมมองเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับส่วน แนวรับนะครับลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างที่จะเล่นกันได้อย่าง ดีขึ้นนะครับนัดเจอกับสเปอร์ก็มีความเหนียวแน่นนะครับฉะนั้นเกมนี้ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะ ออกมาได้ที่ เอ แม็กซ์ Stadium นะครับฟันธงลิเวอร์พูลชนะนะครับ สองศูนย์ แล้วแฟนๆล่ะครับอยากเห็นความคิดเห็นของแฟนๆในเกมนัดนี้นะฮะพิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าคิดอย่างไรกับเกมนัดนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ